นี่ฮะ drift รถตอนฝนตก เฮ้ยผมว่าลื่นดีมากเลยว่ะ drift ดีกว่าปกติเยอะเลยฮะ โอ้โหแน่นอนแน่นอน โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yamatum Channel นะครับและนี่ก็คือเกม Gta V นะฮะวันนี้เราก็จะมาแต่งรถคันนี้ อ๋อ เขาบอกว่าคันนี้มัน มีรูปทรงคล้าย กับ
What can the best mechanic in LS do for you?
Nissan Skyline มากๆเลยนะครับ อย่างกับลอกเลียนแบบกันมาเลยก็ว่าไปนะฮะ เอาเดี๋ยว โอ้ ใช้จอยกดเลื่อนแพทไม่ได้เลยครับมันจะเป็นเทอร์โบตลอดเลย
I'll put it like this.
โอเคแต่งอะไรได้ บ้าง
It ain't gonna rust, okay?
เบรก บัมข้างหน้าครับ เปลี่ยนได้ด้วยฮะ อุ้ยเท่เท่ นี่มัน GTR ชัดๆ <laughs> เออนะ ข้างหลังล่ะ ข้างหลังเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับ อันไหนสวย ผมว่านี้สวยกว่า ต่อไปก็ roll bar ครับ แล้วก็เครื่องยนต์
You got a whole lot more horses over there now.
โอ้ย top speed ไม่สูงเท่า ไหร่ ท่ออะไรดีอะ สองท่อเลยปะ
That's the sound of 1,000 panties dropping.
สวย สวย <coughs> fender จริงไม่ต้องใส่ก็ได้นะ คือผมไม่ค่อยชอบไอ้ตรงนี้อยู่แล้ว ไม่ใส่ ไอ้ตรงนี้ข้างหน้ามัน อ่ะใส่ใส่ hood ชอบแบบนี้มากกว่า นี่เนี่ย
That's a beauty right there.
เออ นี่ ไม่รู้ดิ สไตล์ใครสไตล์มันครับ แต่ผมชอบแบบนี้มากกว่าไง เอ๊ะเดี๋ยว เอารถสีอะไรดี เอารถสีอะไรดีวะ ไฟใต้ท้องเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวไปเปลี่ยนสีรถกันก่อน เลือกเป็นเมทัลลิกนะฮะ สีอะไรดี สีแดงก็สวย สีชมพูก็ เฮ้ย สีชมพูก็แจ่มว่ะ สีเหลืองก็ดีครับ สีเขียวก็โดน สีฟ้าไหม เออ สีฟ้าก็สวยนะ เข้ากับท่อด้วยครับ เออ เอาแบบนี้เลยดีกว่า Ultra Blue ครับ Ultra Blue สวย แล้วเราก็เลือกสีที่2เป็น Ultra Blue เหมือนกัน นี่ฮะ นี่แหละสไตล์ผมแหละ นะครับ ใครที่ไม่ชอบก็ไปแต่งกันเอาเอง <laughs> แค่นั้นแหละ แบบไหนสวยอะ แบบเดิมไหม ผมว่าแบบเดิมสวยกว่า สเกิร์ตใส่ไปฮะ สปอยเลอร์ ไม่ต้องเลือกใหญ่มากหรอก เท่านี้แบบเท่านี้ก็ดีแล้ว มีอีกไหม อันนี้มันสูงแล้วก็ใหญ่เกินไปครับ มันเทอะทะฮะ นี่โรเตี้ย เทอร์โบใส่ด้วย
There, that should give you a boost.
ล้อนี่ผมกะว่าจะไม่เปลี่ยนนะ ผมชอบล้อแบบนี้อยู่แล้ว มันดูเท่ดีครับ เพราะฉะนั้นไม่เปลี่ยนนะฮะ หน้าต่างก็ไม่ต้องใส่ ก็เหลือแต่ สีไฟอะ เอาเป็นสีน้ำเงิน แค่ <laughs> นี้เอง เจ๋ง โอเคครับ เดี๋ยวเราไป drift กันก่อน รถอย่างนี้มันเหมาะกับการ drift มากเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงลานจอดรถแล้วนะครับ ซึ่งเป็นลานจอดรถที่แบบว่า เอาไว้ drift โดยเฉพาะเลยนะครับ มา ไป drift กันดีกว่า ไปครับ drift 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 นี่ drift drift ถึงจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็ เถอะนะ โอ้โห drift ได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ แต่อุ๊ย ชนชนชน คือผมต้องตั้งค่าให้มันเป็นแบบ drift ละเอียดเอาไว้นะ มันจะได้ drift ได้ดีขึ้นหน่อยนึง อึ๊บอึ๊บอึ๊บชนนะ drift ยากว่ะ drift บนเนี้ย โอ้โห บอกเลยครับว่ายาก ผมว่าเรา warp ไป drift แถวนู้นเลยดีกว่า บนเขาเลยดีกว่า ง่ายดีฮะ นี่เลย ไป drift ตรงนู้นเลยดีกว่า นี่ มา ไป drift กัน นี่ นี่ เฮ้ยรถ เดี๋ยวก่อน เอารถออกไป เอารถออกไป รู้สึกว่ารถเยอะรำคาญนะ โนคาครับ โนคา ไปลุยกันเลย จริงๆถ้าตั้งให้เป็นเปลี่ยนเกียร์เองได้นี่ถ้าจะดิฟดีกว่านี้นะครับ นี่ใส่ต้องปรับ RPM ให้เยอะกว่านี้สักนิดนึงครับ นี่ ดิฟครับ ดิฟ ดิฟ โอ้ มองไม่เห็น เฮ้ย เฮ้ย มีคนตามเรามาว่ะ ดิฟสวย ดิฟสวยนี้ดิฟยากครับ นะ ถ้าจะดิฟให้สวยๆนี่ดิฟยากมาก เลี้ยวนี่ เลี้ยวนี่ เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวเหยียบกระต่าย พอใช้ได้อยู่ พอใช้ได้อยู่ อยากดิฟแบบตอนฝนตกบ้างอะ ถ้าจะสวยดีครับ เดี๋ยวก่อน ขอยิงไอ้พวกนี้ก่อน
Crazy rednecks. You're really making my skin crawl.
เก็บให้หมด ซ่อมรถก่อนแล้วก็ ฝนตกฮะ มาดูดิ เวลาดิฟตอนฝนตกจะเป็นยังไงครับ ลื่นกว่าเดิมสิครับ <laughs> ดิฟตอนฝนตกจะเป็นยังไงครับ ลื่นกว่าเดิมฮะ ปรับเครื่องให้แรงขึ้นนิดนึง เอาสักนิดนึงครับ สัก5มาฮะ ลื่นกว่าเดิมครับ โอ้ย ดิฟตอนฝนตก นี่คือการ drift รถตอนฝนตกนะครับ โคตรเท่เลยฮะ drift รถตอนฝนตกครับ โหอย่างแนวอ่ะบอกเลย โอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง เจ๋งมากครับ นี่ฮะ drift รถตอนฝนตก เฮ้ยผมว่าลื่นดีมากเลยว่ะ drift ดีกว่าปกติเยอะเลยฮะ โอ้โหแน่นอนแน่นอน โอ้โหเจ๋งมาก drift ขาลงกันบ้าง มาครับมาครับ นี่ drift ขาลง drift ขาลง ไม่เน้น drift เร็วนะครับ เน้น drift สวยๆงามๆใช้ได้ใช้ได้ แนะนำไม่ใช้จอยนะครับ ถ้าใครอยากจะ drift นะ ใช้คีย์บอร์ดนี้ไม่ถนัดแน่ๆอ๋อ drift drift โอ้ยแหกโค้ง เดี๋ยวซ่อมรถก่อนซ่อมรถก่อน ขอซ่อมรถแป๊บนึงฮะ แล้วก็ ขอเป็นเอ็กตาซันนี่ก่อนเถอะ ไม่ไหวไม่ไหว เปลี่ยนมั่งเปลี่ยนมั่ง นี่เจ๋งเวอร์เจ๋งเวอร์ คือถนนมันยังมีน้ำอยู่อ่ะ มันเลยลื่น กลับไปครับ กลับไป drift อีกรอบนึงฮะ ไปฮะ ลุย ถนนเปียกๆอย่างนี้แหละ drift ดีครับ นี่โอ้ยเจ๋งเจ๋ง เฮ้ยผมชอบมัน drift ได้ดีมากเลยนะ ตอนถนนเปียกๆอยู่นี่สุดยอดเลยครับ นี่ โอ้โหเจ๋งเวอร์ นี่ โอ้โหสวยงาม อ๋อฮะ แบบนี้เลยครับ สุดยอด สุดยอดครับ เริ่มแหกโค้งแล้วฮะ <laughs> เรียบร้อยเลย ก็มาจอด กินลมชมวิวอยู่บนนี้แล้วกันนะครับ แหม เจ๋งเจ๋ง รถเราไม่ได้แค่ดริฟต์ได้อย่างเดียวนะครับ รถเรานี่สามารถเอาไป drag ได้ด้วยนะครับ มาแล้วก็อย่ารีรอไป drag กันดีกว่า ก็รอบรถเครื่องอะไรงี้ผมก็ปรับมาแล้วเรียบร้อยนะฮะ เพราะฉะนั้นโคตรพ่อโคตรแม่แรงเลย เดี๋ยวขอปรับให้มันเหมือนเดิมก่อน เยี่ยม ตอนนี้ปรับให้เหมือนเดิมแล้วนะครับ ชนเลยชนชน มาดูซิว่าเราจะสู้เขาไหวหรือเปล่านะฮะ ไม่รู้ว่าเจอใคร มาแล้ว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  โอ้ยผมว่า สู้ไหวอยู่ รถผมนี่รถสปอร์ตนะฮะ มาครับ นี่ มาครับมาครับ พร้อมแล้ว ไปออกตัว อ๋อชิวๆครับ วิ่ง150แล้วครับ160ฮะ แต่คงไม่ขึ้น170แน่เลย โอ้ยมันตามเรามาไม่ทันโอ้โห ชนะขาดลอย ตามไม่ทันละสิ <laughs> ชิวๆฮะ มาอันดับต่อไปก็ ท้า คันไหนดี นี่ไงไทยรัฐ มาครับขอเจอไทยรัฐหน่อย ขอเจอไทยรัฐหน่อยสิ <laughs> ซีไทยรัฐจะเจ๋งแค่ไหน เดี๋ยวขอยกล้อ เทิร์นไทยรัฐไว้เลยนี่นี่ <laughs> โอ้ยโหดโหด อันสายโหดนะครับ นี่ <laughs> บอกแล้วว่าอันสายโหด นี่อ่านสายโหด ชนคนซะงั้น แล้วเมื่อไหร่มันจะแข่งกันเนี่ยฮะ เมื่อไหร่จะแข่งกัน ไปแล้วครับ มาดูกันสิว่าใครจะชนะ โอ้ยคันนี้ชนะว่ะแน่ๆเลย นี่ครับ โอ้ยนำ กันเร็วเลยฮะ <laughs> โดนแกล้งโดนแกล้ง โดนแกล้งครับโดนแกล้งมงโลก ตูม อือหือเละ ตอนนี้เราต้องไปที่ไลน์แล้วครับ นี่โชว์เลยโชว์นี่รถเราแรงรถเราแรง มาฮะไทยรัฐ ไม่เห็นมาสักทีวะ วาร์ปมาวาร์ปมา ผมว่ามันไม่มาสักทีอะ เออนี่มา <laughs> เดี๋ยว มึงยังจะกลับรถอีกเหรอ ให้ตายเถอะ <laughs> วันนี้จะได้แข่งไหมเนี่ย เฮ้ย มาตรงนี้ เออเอา เออเอา วันนี้ไม่ได้แข่งแน่เลยเออ <laughs> เออ วันนี้จะได้แข่งไหมเนี่ย มาแล้วครับพร้อมไหม พร้อมครับผม มาครับ ไทยรัฐเจอ เราเข้าไปฮะ งงละสิ งงละสิ เฮ้ยโอ้โหแต่มันแรงกว่าวะ เฮ้ยไม่ได้ นี่ นี่ <laughs> เออ ใครเคยดูฟาสภาค4ก็น่าจะรู้นะครับ รถเร็วไม่ใช่แปลว่าจะชนะเอ้า ดัดมันเข้าเส้นชัยก่อนว่ะ มันต้องเข้าเส้นชัยก่อน มา ทาเอเดอร์ก็ได้วะ ทาเอเดอร์ก็ได้นะครับ มาไปเที่ยวกันดีกว่า เที่ยวกันดีกว่า นี่ฮะ อะไรมันลอยมาบนท้องฟ้าครับ อะไรมันลอยลงมาครับ อะไรมันลอยลงมาฮะ ตุ่ม <laughs> โอ้โห รถไม่เป็นอะไรฮะ นี่ไง อ๋อ เราเอารถคันนั้นไปเล่น มันกำลังจะไปแข่งพอดี อ๋อ ไม่ใช่ คนละคันกันนะ ยังไงครับ ใครจะชนะครับ ผมว่าไอ้คันนี้ชนะแน่เลย ดูจากทรงครับ เห็นไหม บอกแล้วครับ ชนะ แบบชิวๆครับ มานี่ก่อน <laughs> คันนี้มานี่ก่อน <laughs> เล่นอย่างนี้ เอา NPC งงไปเลย เอาซะ NPC งงเลยครับ มาครับ มาครับ เจอเอ็ดเดอร์ฮะ เชื่อไหมผมสามารถชนะเอ็ดเดอร์ได้ โดยวิธีการโกงอะ ครับ เราจะทำตัวเป็นวินดีเซลภาค 4 นะครับ ต่อให้รถแรงแค่ไหนก็ชนะเราไม่ได้ มามามา <laughs> แล้วคนขับรถไม่เห็นมาสักทีวะเนี่ย มายัง มายัง มาแล้ว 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 พร้อมที่จะแข่งแล้วครับ นี่ ท้าคันแรงด้วยนะ ท้าเอ็ดเดอร์เลยนะ มาครับ เอ็ดเดอร์จะไม่สามารถชนะเราได้ เราออกตัวดีกว่าครับ แต่ว่า top speed เราไม่ได้ไง เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้อง <laughs> บังมันไว้ อย่าให้มันแซง อ้าว เอ็ดเดอร์ตามไม่ทันว่ะ โอ้ย สุดยอด มันอาจจะเป็นที่ว่าผมอันนี้ไปด้วยนะครับ เขาเรียกว่าอะไรอะ เขาเรียกว่าอะไรวะ เหมือนผมเวลา custom อะไรไว้อะปรับอะไรไว้อย่างเงี้ย มันจะคอยอันนี้ไว้ตลอดครับ เหมือนกับว่า save มันอาจจะจำค่านั้นไว้ก่อนนะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าผมจะมาเล่นอะไรสนุกสนุกครับ มันละครับงานนี้ <laughs> มันละงานนี้ เว้ย มันละครับงานนี้ อันนี้แข่งแรกมันไม่สนใจจานี้อยู่แล้ว แต่ที่เราสนใจคือตรงนี้ครับ โอ้ my god <laughs> โอ้โห Damn <laughs> นี่แหละที่ผมสนใจนะครับ โอ้โห สนุกสนุก เอาใหม่ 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 ขึ้นไหวไหม ขึ้นไหวไหม ฮึบ ฟิป ฟิปฮะ ฟิป นี่ โคตรแนวเลยวะ ถ้ามาเร็วๆ ถ้าจะเจ๋งกว่านี้ครับ ไปพวก ไปเจอกันที่นู่นนะ เดี๋ยวขอไปก่อน มาแล้ว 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 โอ้โห ลอยเลยครับ ลอยไปไหนไม่รู้ โอ้โห ลอยไปไหนไม่รู้ ไปดูเพื่อนก่อน เพื่อนไปหรือยัง <laughs> นี่ โคตรแนวบอกเลย อย่างนี้ต้องไปทำตอนปล่อยตัวครับ ต้องไปทำตอนปล่อยตัว ถึงจะเจ๋ง เอาละ ตรงนี้เลย <laughs> เอ้ย ไปท้าใคร ท้าใครดีวะ เดี๋ยวหาคนท้าก่อนนู่น เซนทูโน่เลย เล่นของแรงครับ มา เซนทูโน่ เรามาเจอกันหน่อย โอ้ย โหด สนามแข่งโหดมาก <laughs> ใครจะเข้าเส้นชัยก่อน เดี๋ยวมาดูกันครับ ขอซ่อมรถรอ ซ่อมรถรอเลย เฮ้ย ตาเราอะ มา มา <laughs> มาดิ เดี๋ยวรู้เรื่องครับ บอกเลย เราได้รู้เรื่องแน่นอน มาแล้ว มาแล้ว เซนทูโน่มาแล้ว นี่ไฟตัดรอเลยครับ นี่ดูนี่ไฟตัดไฟตัด มาใครแรงใครได้ 3 2 1 ไป <laughs> ติด เงวเงวเงว เอ้าชิบหายแล้ว มันสปอนกลับมาได้ครับ <laughs> แล้วก็คว่ำเหมือนเดิมฮะ <laughs> เอ้ยมันเอาอ่ะมันเอาอ่ะเอาอีกรอบอ่ะ โอ้ยตาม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  มา โอ้ไม่ไหวครับต้องในตันครับ ไม่งั้นสู้ไม่ไหวฮะ โอ้ไม่ไหวจะเคลียร์ครับไม่ไหวจะเคลียร์
Bullshit.
<laughs> ตกรถเลย แล้วรถเราหายไปไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยว รถเราหายไปไหนนู่นโอ้โหไปอยู่อะไรตรงนู้นวะเนี่ย มาสักไกลเลยฮะ โอ้รถแรงครับรถแรง เราได้คำเดียวว่าแรงมาก แรงมากมันคำเดียวเหรอวะ จะเล่นมุกนี่ไม่ดูมุกเลยครับ มาดูคู่ต่อไปกันครับ <laughs> มาดูคู่ต่อไปกันครับ คู่ต่อไปนี่จะรอดหรือเปล่า ไม่รู้แหละแต่ผมจะโดดให้ดูก่อน แต่พี่โดดให้ดูไอ้น้อง เขาโดดกันอย่างนี้ <laughs> เละเลย โอ้โห มาครับมาครับ เฮ้ยทำไมมันจะแข่ง3คันเหรอ ไม่ดีมั้งแข่ง3คันเลย มาครับมาดูซิว่าใครจะชนะครับ มาดูกันครับใครจะชนะ มาแล้วมาแล้ว โดดไปแล้ว1 2 3ติดนะ <laughs> ติดนะติดคันนั้นติด <laughs> เอ้ยเดี๋ยวรอเพื่อนด้วยดิ รอเพื่อนด้วยรอเพื่อนด้วย โอ้ยคันนั้น ไม่ได้อะไรเลยครับ เอามาเหินกันดีกว่า นี่โอ้โหเป็นการเหินที่อลังการมาก ไม่อยากลงน้ำครับ นี่ สุดยอด โอ้ยทรายตรงนี้นี่จมไปครึ่งล้อกันเลยทีเดียว โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะฮะ จะได้ชมคลิปใหม่ๆนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะ ครับ นี่ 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 รถไม่เป็นอะไร โอ้อันนี้มันเอาอะไรมาทิ้งวะเนี่ย เพียบเลยฮะ ทำแบบว่าเป็นฐาน รองเอาไว้นะครับ ยอด โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ See you again วู้สุดยอดครับ รถบินได้ครับ บินไปไหนแล้วก็ไม่รู้อะ บินไปหาเครื่องบินนี่เอง นั่นไงเครื่องบิน สวัสดีเครื่องบิน เรากำลังจะบินไปหานาย โดดร่มดีกว่า โอ้ย สุดยอด โอ้โห สุดยอด จะตายหรือเปล่า วู้ รอดฮะ สวัสดีครับ ผมอั๋นนะฮะ ถ้าคุณชื่นชอบผลงานที่ผมทำนะครับ สามารถกดติดตามได้ที่นี่เลยนะครับ หรือใครดูในคอม กดตรงนี้ได้เลย